สบายดีสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน นี่มาพบกับพ่อกับนาตาลีพี่น้องตอนค่ำๆยามแลง นาตาลีนะคนหักกะลายคนสร้างกะแล้วแต่พี่น้องมื้อนี้นางสิไปเฮ็ด อ่าต้มไก่น้ำแม่พี่น้อง เพิ่นกำลัง ว่าให้นางไปต้มไก่น้ำเพิ่น ว่าทางสั้นสิต้มซั่วไก่มื้อนี้วันนี้กับแม่ ไปไปต้มกันเลยพี่น้อง ยับเขา อ๋อมื้อนี้ผู้ขาเจียน เอ่อ แม่เพิ่นสิ ขาอันยังต้มไก่เพิ่นบ่มีแนวกินแลงพี่น้อง
อืม นี่ต้มซั่วกินเป็น
อืมกำลังลุกคุณพี่น้อง
คุณรุ่น
กำลังลุกคุณพี่น้องลุกคุณรุ่นปี อาหารแลง มานอกมานางบ่มีแนวกินก็เอาในคอกนี่แหละพี่น้องไก่นั่นบ่ได้อึดหลาย
ยายยายเลี้ยงไว้นะ
ๆอืมยายเลี้ยง
เลี้ยงได้
อ๋อกำลังควรอ่ะกำลังควรพอ
เอาอีกแล้ว
กำลังควรกำลังพันกำลังกำลังคั่วผู้ขานะเว้าผิดพี่น้องอีเลย
เอา ล้างครัว
แม่กำลังคั่วไก่เนี่ยอยู่ในกินเอาในคอกเลยพี่น้องเพิ่นเลี้ยงคืออยากกันไว้จับมายามนั้น ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ไก่บ้าน กะแนวแนวมันแนวไก่ป่าได้พี่น้องหัวไก่ป่ามาซ้ำมันกะ มันตัวน้อยๆ
ไปเตี้ย
ไก่เตี้ยไก่แจ้พี่น้อง คือกำลังคั่ว มาให้แม่คั่ว มาเฮ็ดนำแม่แต่เวลากินนะผู้ขาผัดเอาเมื่อกินอยู่พุ่นอยู่เฮือนน้องพี่น้อง
ครัวหายอืม อืม
เอาไปกินอยู่เฮือนน้องชายหักมาก
เห็ดครัวอยู่นะแม่
มาถ่าย มาถ่ายคลิปมาถ่ายนำแม่
กินน้ำกันไปแล้ว
มาคั่วนำแม่ คั่วนำกันกินไผกินมันจ้า จะเอาใส่มันออกหมดนั่นนะ
เอานี่ออกอีมุมมัน
เออ พอดีเพิ่นสิต้มซั่วได้พี่น้อง
ต้มเบิดโต ต้มเบิดโตเลย
ฮะ
ต้มเบิดโต
อ่ะ คือบ่ผัก
ผักเนาะผักสิเนาะคนละครึ่งเนาะ
อืม เฮาน่ะพันผ้าไปจนเฮาเฮาย้าน ก็ได้ถือมือเทื่อหนึ่งเลยนะ บ่ถนัด
คือเลย
กำลังคั่วไก่พี่น้องอาหารแลง
ไก่พอดีแซ่บเลย
อืมแต่ผู้ค้ากับข้าวได้พี่น้องมันมีนัด
ไก่อ่อน
มีนัดทั้งพูนคนเยอรมันเพิ่นสิโทรมาเบิ่งไพ่เบิ่งดวงนำ
ปลาถูกไก่ใช่เลย
อืมเยอรมันเขาเจ้านัด
อื ม
สองสามมื้อแล้วนัดมื้อนี้เพิ่นนัดวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ว่ามื้อนี้นะ วันอาทิตย์
วันเช้า
ฮะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์แล้วมันก็เจ้านัด
เอ้ยเออ วันอาทิตย์วันอาทิตย์
อืมน่าก็ข้าวกิน ข้าวทำ เขาเจ้านัด ก็แปดโมงสองทุ่มหมดเลยพี่น้องเพิ่นนัดกันยังยังเฮิงอยู่ดอก ตอนนี้ก็ยังอัน
ไดีกินข้าวเลี้ยงแล้ว
ยังมีเวลาหลายเออพอดีพอดีกินข้าวแลงแล้ว
ผดอยู่หมอเฮ้ยผดจะก็จะเอาลงเนาะ
โทษโทษ นางกำลังใส่มะขามหม้อใส่มะขามหม้อเว้ากลับคืนไหนเอามะขามใส่หม้อ
เราเทิงเฮ้ย
อืมต้มต้มไก่ซั่วต้มซั่วพี่น้อง
ต้มไก่สูตรต้มสูตรไก่
อืมต้มซั่วไก่ไก่ซั่วนี่แหละเออพี่น้องเอาเลยลงแล้วพูนกำลังเอาไก่ใส่หม้อรอกินนำกันเลยพี่น้องต้มไก่ลาดไก่น้อง <laughs> เว้าผิดอีกเลยพี่น้อง
หน้ามันยัง
ไก่ลาดไก่ลาดไก่น้อยผู้ที่ต้ม
ดี
อืมเอาเคี่ยวข้าวอันใส่พี่น้องมันจังแซ่บเพิ่นว่าข้าวสารนี่แหละใส่ใส่น้ำต้มมันจังอร่อย
ใช้ใส่ยังบ่แม่เขาคือใส่ในเหือน
มันจังแซ่บพี่น้องเอาข้าวใส่ข้าวสารเฮานี่แหละกำลังเติมน้ำพี่น้องแต่ทั้งนี้ผุดทั้งนี้เติมเอาลงไปเอาน้ำหน่อยมันสิบ่พอสดจ้ายั่วๆพี่น้องตัวบักใหญ่กำลังผุดพี่น้องกำลังผุดออกออกออกบ่ได้ซีมดอกกาเอาพี่น้องอันนี้นะบ่กล้าซีมได้
นะ มันได้ชุบเลย
อืม
หาใบเอาใบไผ่เอาใบใส่กันเอาเบิ่งคักได้ในตู้หาลูก
เป็นจังโตบักใหญ่หนึ่ง ใกล้ได้พี่น้องใกล้แล้วใกล้สิพอกินแล้วเพิ่มมะขามในบัวสุกพี่น้องอืมน้ำบัวสุกมันก็แซ่บ
ย่างเลยยังแข็งอยู่เลยจังหน่อยก็
อืมยังบ่ทันสุกเลยหอมเลยพี่น้องต้มไก่ใส่ผักขะแยงพี่น้องหอมติดตวยสูตรสูตรแบบบ้านนอกต้มไก่ใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องไผอยากไผอยากแซ่บลองเบิ่งเด้อใส่ผักขะแยงแซ่บได้
จะหน่อยปรุงมากี่อ่ะ
อีกจักหน่อยพี่น้องปิดไว้ก่อนปรุงเลยพี่น้องเตรียมจีกแล้วก็มาปรุง
เฮ้ย
จีกเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เอาตีนไปเห็นเด้อ
ก็บ่เจอจะเสียง
อืม
หอมแพรวพี่น้องใส่น้ำ
ฮ้อนเด้
ฮ้อนพี่น้องต้มไก่ฮ้อนๆมาจีกแล้วก็สิปรุง
อืม ตายตาย
ปรุงต้มซั่วนะพี่น้องจีกแล้วก็สดซั่ว
ฮ้อนเด้
ใส่ข้าวคั่วพอหอมแล้ว
อืม จีกเป็นตอนน้อยแล้วก็น้ำเทลงแล้วก็สดซั่วอ่ะสดซั่ว
ไก่บ้าน
อืมเครื่องปรุงนางมีหัวหอมพี่น้อง
เอ
ผักหอม
อยังฮ้อนอยู่โอ้ย
ผู้จีไก่ก็ฮ้อนพี่น้อง
อันเกลือตัวละเฮ้ย
อืมฮ้อน
มันนั่นพบแล้วอันเกลือคุณตัว
ใส่น้ำ
กำลังเทปรุงพี่น้องเทน้ำสิปรุงเทเบิดทันหรือบ่
บ่พอละ
โอ้ยว้าวผัดบ่ได้
แน่
เด็ดแน่นอนบุ
ใส่เด้บ่เป็นหยังใส่เลยเด้
อืม อืมอืม
ข้าวคั่วเป็นนัวผักพริก
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อย พร้อมกินนะบัดนี้
ใส่อีกให้เขาขัว
อืมเรียบร้อย
หึ
ปรุงเรียบร้อยพี่น้อง
มันมีแต่เพชรๆนะเด้อ
กินข้าวพี่น้อง ซั่วไก่ มาแต่เฮือนแม่ มากินเฮือนน้องชาย มาเผาเฮือนให้น้องชาย น้อง ใส่ถุงยางมากินอยู่พี่ นี่เด้ ซั่วไก่นะพี่น้องโอ้ยเห็นบ่นี่นะ นี่เด้ นักหลายๆเป็นตักให้นะคุณแม่นะ อย่าลูกบ่อี เก็บแซ่บ หนาวเด้พี่น้อง ข้าวก็ฮ้อนๆเอามาแต่น้ำแม่ มากินเฮือนน้องชาย มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนยับเขาอีก นี่ที่นี่แหละ ซั่วไก่พี่น้องมาเป็นก้อยไก่ได้ซั่วไก่ ใช้บักพริก แซ่บ ลมหนาวพี่น้อง ให้บ่หนาวบ่ จำน้ำเทศ แซ่บแซ่บ ซั่วไก่น้อย เว้ายุบหน้ายุบหลังพี่น้อง นางว่าสิว่าชั่วไก่บ้าน พัดออกชั่วไก่น้อยพี่น้อง แซ่บ เขาย่ายหนุ่ยเป็นคนไทย แซ่บแซ่บ ข้าตักขึ้นตักลงอยู่ยังไม่พี่น้องข้าน้ำมัน กินข้าวดึกวันนี้พี่น้องเอ้ย มันยังมีหนักเด้อพี่น้องดูดวง ก็จังว่าเผาจักหน่อย เพื่อเพิ่นสิโทรมาแต่พูน ประเทศเยอรมันพี่น้อง <coughs> เอพรเพิ่นบอกให้หมู่เพิ่นโทรมา เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นถืออกถือใจเพิ่นละบอกเล่าวก้าวเพิ่นละบอกเล่าวก้าวหมู่เพิ่นว่าเบิ่งน้ำท่านคะ ขอบใจเด้ออีพรที่เป็นสะพานให้นาตาลี ที่บอกเราบอกเล่ากล่าวให้นาตาลีดังโด่งดัง ก็เพิ่นถือเลขนำเพิ่นก็ปันเงินให้ใช้นำพี่น้องขอบใจเด้ออีพร ค่าเขียว ชมเด้ แซ่บๆพี่น้องซั่วไก่บ้าน ผู้ข้ายังว่าผิด ซั่วไก่บ้านซั่วไก่น้อย ซั่วแล้วก็จ้ำน้ำจังแซ่บ อืม ฮ้อนท้องพี่น้องกัดละกันพิษ เจ็บท้องนี่ ดังจักหน่อยเด้อ เพราะว่ากระตูกกะเล็กบ่วงกะเล็ก พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นางนี่พี่น้อง กดติดตามนางนี่เด้อ ว่าเหรอ <laughs> ว่าเรากดติดตามเพราะว่ากดติดตามนางนี่เด้อพี่น้อง ว่าผิด แซ่บๆพี่น้อง ไปชั่วน้ำเน่น้ำเมน้ำน้อง ไก่นะพี่น้อง ผัดมากินเพื่อนน้องชายพนังมาเผาเพิ่นเด้ มาดูแลเพิ่น พี่น้องชับข่าชับตะไคร้ให้นางเลยเด้อ ชับหลายๆโลดพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย อืมตับ ตับไก่ พี่น้อง <coughs> เอาล่ะพี่น้องพี่น้องจะได้พี่น้องพจิคานนะเฮ้อเนาะพี่น้อง ท่านบ่ได้หัวกับบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยเด้อ คนที่บ่มักหัว พี่น้องคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ บาย กล้องยังอยู่ไกล